สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ขึ้นไวด้วยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อมีการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์จะมีบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่ผมได้เติมไว้ได้เคยเติมไว้ แล้วก็ได้มาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนทั้ง2อย่างเลยนะครับ ทั้งการเติมเงินและการแนะนำเพื่อนเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มยอดวิวกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มยอดวิวนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มยอดวิว 7115 นะครับ จากนั้นก็ให้นำลิงก์คลิปวิดีโอมาใส่ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปดูวิดีโอนะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์นะครับมาใส่ในเว็บไซต์พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ 100 นะครับที่ผมจะสาธิตให้ดูสัก 2,000 วิวแล้วกันนะครับ 2,000 วิวก็อยู่แค่ประมาณบาทกว่าๆเองนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และหาก เพื่อนๆที่เกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้นะครับ ที่ทางเว็บไซต์ได้แจ้งมาให้เรานะครับ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็จะทำการตรวจสอบให้เราได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วหากใครนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว เราต้องการดูบริการที่เราสั่งซื้อย้อนหลังก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับ หรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ และด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงรอดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน QR code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง 6,000 กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านAndroid นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านGoogle Chrome นะครับ สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ @KMM-TH นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก 19,700 นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 22,200 เลยนะครับ ก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ เพิ่มวิวราคาถูกรวดเร็วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ